สำบายดีพี่น้อง <laughs> พ้อกันอีกแล้วครับ เอ้า อีแม่ว่ามาหยังก็มาหาลูกสาว
จ้ามาหาลูกสาวแล้วก็เอาบกม่วง
ได้หยังมาฝาก
ม่วงแก้วไอ้ขมิ้นกับตะลิงปิง
เออ กับบักตะลิงปิงมาแต่บ้านใดเกาะ
จ้า มาแต่ดอนคูพุ่นเด้
อืม
อำเภอโนนศิลา
โอ้ พู้นน่ะ บ้านไผ่เราพู้นน่ะ
จ้า บ้านไผ่โนนศิลา
ป๊าดบ่แม่นใกล้ใกล้เดะเนาะแต่ว่าแต่ว่าก็ลัดทางมาก็บ่นั่นน่ะหวา
บ่ไกล บ่ได้ลัดเด้มาทางผีเลย มาทางบ้านไผ่ถนนใหญ่เลย
เส้น
มาทางหินตั้งผีมาเลยพามาบ้าน้ลานผีเลยมาถนนใหญ่เลย
โอ เข้ามาพี้เอ้ามันมีเส้นหนึ่งลัดเข้าไปบ้านนี้บ่ได้บ่แม่นติ
ได้อยู่ค่ะ
บ้านป่าปอรึบ้านหยังเกาะ
บ้านแค่เหนือมาปลาปอ
เออ มันก็ทะลุออกไป
ไปโคโกโคกลางได้อยู่ค่ะ
เออมันก็ทะลุออก
หลวงพ่อแล้วก็มาจากแค่เหนืออยู่
มันตรงอย่างเดียวบ่แม่นติ
แม่นตรงอยู่ค่ะ
เออ
แต่ว่าหลานพามาทางนี้
เอ้
จ้ะเลิกงานแล้วค่อยมา
เพิ่นหยังเกาะ เพิ่น เฮ็ดอิหยังไว้เกาะ เพิ่นจั่งได้มามื้อนี้
อ๋อ ของกระทายอีหลา
<laughs>
ได้บอกว่าอั่นแม่เป็นอั่นแม่เลี้ยงเดี่ยวพอเสียได้สิบกว่าปีแล้วให้แม่ได้แห้
เออ โอ
น่แม่เฮ็ดงานลำบากว่าซั่นดอกว่า
ติเลี้ยงลูกติแม่
เลี้ยงลูก
ลูกจักคน
ลูกผู้เดียว
ใหญ่ปะใหญ่ปานใดแล้ว
ชายเดียวชายล้วน ยี่สิบสองปีนี้ล่ะ
โอ้ เลี้ยงเลี้ยงเดี่ยวมาเลย
จ้ะ จ้ะเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็เพิ่นก็จบปวสพอดี
โอ้เก่งอยู่เดะเนาะ
อยากเรียน อยากเรียนวิศวะอยู่แม่บ่มีแม่เฒ่าแล้ว
จบบ่ เรียนจบบ่หั้น
เรียนจบปวสอยู่ค่ะ
ปวส. วิศวะเลยติ
บ่บ่ว่าสิไปต่อวิศวะมาเป็นไอ้ช่างกลโรงงานไหมค่ะ
เออ คือบ่ให้เลานั่นไปนำซั้น คือบ่ให้เลาเรียนไปนำ อั่น
เราก็
เรียนไปนำเฮ็ดงานไปพร้อม
เราว่าหาเราว่าเฮ็ดงานก่อนว่าซั่นเฮ็ดงานก่อนคันเก็บเงินได้
ดีอยู่เดะแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกมาได้จนฮอดปานนี้บ่ธรรมดาเดะลูก
พ่อเสียตั้งแต่ลูกชายอยู่ปสาม
อ๋อ เลาคือฟ้าวไปไวแท้
เป็นมะเร็ง
อ๋อ
เนี่ยแล้วก็ตายในหน้าที่อบตแล้วเป็นอยู่สี่สมัย
ติ
จ้ะเป็นตั้งแต่เริ่มแรกแต่เงินเดือนห้าร้อย
ป๊าดคันแม่นเลาบ่นั่นก็บ่มีผู้ใดสู้เลาได้แล้วว่าติ
จ้ะ
ความดีเนาะ
<laughs> จ้ะ
บัดทีนี้บนอิหยังไว้กับลูกสาวเกาะ
โอ้ว่าอั่นค่าอีหลาให้แม่ได้ถึงแหน่เด้อแม่สิใส่ตีนใส่มือให้เออก็เลยว่าใส่ให้เพิ่นห้าร้อยก็เลยใส่ห้าร้อย
เออ ป๊าดโธ่ มีน้อยใส่น้อยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นางก็บ่ได้ว่าเอาดอก
มันมันคือคันเฮาบ่ให้ก็คือจั่งเราเสียความในใจเฮาแหมคือเฮาได้เว้าแล้วนะถึงสิน้อยก็ยังดีนะ
เออ จ้ะ เออส่ำกำลังใจเราส่ำกำลังเรามีนี่ล่ะ
จ้ะก็เลยว่าเจ้าของแม่นค่ะเจ้าของก็บ่มีทั้งเลี้ยงลูกผู้เดียวทำงานวันละสามร้อย
เออ
จ้ะ
มันคือโชคคือหมานแท้เอ้า
เลี้ยงลูกเรียนจ้ะบางหั้นก็ได้สี่พัน
เนี่ย หว่างใด หว่างเจ็ดแปดเก้าน่ะ
แม่นค่ะ ได้เจ็ดเก้าตอนแรก
<laughs>
ตอนแรกเลขอีหลาว่าหนึ่งสี่สี่กับหกเจ็ดแม่นบ่
เออ
ส่งไปซื้อหกเจ็ดเขาบอกว่าหกเจ็ดบ่ขายกับเจ็ดเจ็ดอ๋อหกขายหกเจ็ดบ่ขายเอาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ได้
เอ้า ก็มื้อนางจับมื้อแรกบ่ได้เบิ่งติ
ได้เอาแต่เก้าแปดเก้าแปดได้ใบหนึ่ง
เจ็ด นางจับได้เจ็ดแปดเก้า
จ้าเจ็ดแปดเก้า
เออ
บัดว่ามันเลขเลี่ยงกันไหมพอหยุดเลขเจ็ดแปดเก้าว่ามันสิบ่ออก
เออ เออ
จ้าก็เลยเอาเก้าแปดแปดเก้าตัวละใบบ่ซื้อหลาย
แต่ว่านางก็บ่ได้เป็น อั่น ผู้ อั่น ใบ้หวยใบ้หยังดอก มันฟลุกซื่อซื่อดอก
ก็ ก็เข้าใจอยู่จ้ะเพราะว่าความเชื่อของเราเนาะ
อืม แม่น
แต่เห็นตั้งแต่เพิ่นมาออดิชั่นที่แรกพุ่นล่ะ
เออ
ขนคิงหัวลุกขนแขนลุกเอ้าคือเป็นจั่งซี้
<laughs> เป็นจั่งซี้ว่าติ
แม่นค่ะ
เออ
ว่า
น้องครับ
ก็น่ารักดีเด้อล่ะน้อยๆแม่นค่ะ
เออ เห็นตัวแท้แล้วเป็นไงบัดนี้
ก็น่ารักดีผู้นี้ว่าคืออีหลาคือสวยคือเป็นตาฮักแท้อยากมาพี่สาวมันก็ว่าคันมีเสื้อไอ้อุ๋งอิ๋งเอามาให้ยักโตนี่เด้อพี่สาวนั่นพาหลาน
เออ เออไทยบ่ล่ะบัดนี้
ได้ถ่ายอยู่ถ่ายกล้องบ่ดีปานใด
นั่งอยู่ไสเดี๋ยวมันอยู่เทิงฮ้านแล้วติ
ถ่ายอยู่พุ่นน่ะ
ว่ามันขึ้นเทิงฮ้านแล้วติเดี๋ยวนี้แม่นบ่เฮ้ย
บ่แม่นขึ้นแล้วบ่ มันสิขึ้นแล้วมั้ง
อืม แล้วก็สิไป
มาฟ้าวๆเด้บ้านมันอยู่ไกล
อืม
เลิกงานแล้วค่อยมา
จ้า
แต่กี้เคยจ้างไปอยู่
นี่ก็สิเบิ่งหมอลำแล้วซะก่อนจั่งสิกลับบ่ได้หรือสิ
ประมาณตีหนึ่งตีสองนี่แหละ เพราะว่าหลานไปพากลับ
กลับเส้นใหญ่ก็บ่เป็นหยังดอกเออกลับเส้นใหญ่ก็บ่เป็นหยังดอก
หลานก็พากลับเขาเล่นหันเขามาลงหานปืน
เอ้
จ้ะอยู่ข้างนอก เคยจ้างตั้งแต่
เออ
พอสงกรานต์ตั้งปีสามสามศูนย์ผลพศสามร้อยศูนย์ที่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 
ป๊าดข้อยบ่ทันมาอยู่ซ้ำ
ที่เห็นเว้าก็พออยู่ดูดูนะ
เอ้
ไอ้บัวริมบึงกับจ้างพญาเง่าน่ะก็ไปเรื่อยๆสลับกันบัวริมบึงกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สลับกัน
อืม สมัยนั้นเนาะสมัยปีสามสามศูนย์สามสิบสาม
แม่นค่ะ สามสิบกว่าประมาณสามสามสิบกว่าๆนี่ล่ะ
สามหนึ่งสามสองสามสามประมาณนี้ล่ะเขาเจ้าก็มาได้แชมป์ปีสามสาม
จ้ะ จ้ะ หลังจากได้แคมป์นึงก็จ้างไปอยู่เที่ยหนึงบ่
อืม
เพราะว่าคนอยู่บ้านเราอยู่บ้านเราอยู่บ้านแฮไหมค่ะ
จ้ะ
บ้านแฮสารคามนั่นล่ะบ้านแพงนั่นล่ะ
เออ
เราว่าเป็นหมู่กับบันพ่อกะสงกรานต์
เออ
เราก็เลยมาจ้างไปเรื่อยๆแม่น
ติดต่อให้ได้ว่าติสมัยนั้นก็สิพพระเยซูสงกรานต์ก็สิส่ำหนุ่มโจนี่แหละเนาะ
เราเล่นนั่นกับแก็บ
กับแก๊บแต่กี้อายุก็สิประมาณส่ำหนุ่มโจนี่ล่ะ
กับแก็บ <laughs> แม่สุภาพยังนุ่งกับโปรงแหวะแหวะอยู่ไปบอกกับเราแล้วว่าอุ้ยโดนมาดิไปจำว่าได้ดอกใหญ่มัน
เออแม่งแวะ
<laughs> แล้วน้อยเพชรบ้านแพงไปดูอยู่สองสามรอบอยู่จ้างไปนะจ้างไปเล่นงานวัดแต่กี้มันก็บ่ทันได้วงใหญ่เนาะ
เออ จ้ะ
อันว่าบัวริมบึงนั่นก็เอาไปอยู่
สองทุ่มสิครึ่งแล้วตอนนี้ ไปเดี๋ยวย่างไปเช็กซาวด์จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณขอให้มันหมานขอให้ร่ำร่ำรวยๆ
เอาสั้นละพอยุทธ สวัสดีจ้ะ จ้ะสวัสดีแม่ติ้ง จ้าสาธุ
จ้ามันหมาน
จ้า
ภาพร่างกายแข็งแรงแม่
ไปเดี๋ยวย่างเอาเงินไปลูกสาวก็เท่าไหร่ก็มื้อเช้านี่ห้าร้อย เออเดี๋ยวยางไปเห็นมันนั่งอยู่ทั้งห้านบ่บุ ฮะ อยู่พี่ไหม มาแม่ขอยสิขึ้นเช็คซาวด์พ่อครูอยู่นี่เด้อ ลูกสาวขึ้นห้านโอ้มันนางลอยขึ้นห้านพอแห้งแล้วติ เราก็ต้องมาทางนี้ประเทศนี้ อุ้งอิงออกแล้ว ฟาดมือนี่ขึ้นหน้าขาวเปิ้นเวินเถอะวะ กินอะไรแล้วเธอละถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไล กินอะไรแล้วเธอละถึงได้ <laughs> เอา ไออันมีผู้ฝากมาอะไรไหมล่ะ
ขอบคุณ
อันนี้ฝากอุ้ยฝากมาจะเอาขึ้นเต้นออกจากมือเลขตัวไหน
ไม่หยังอีกเรื่องเรื่องเลขเลย
บอกดู เอาอีพ่อเลี้ยงของพ่อต่างหากมันคือเต้นออกจากมือ
หลาบ่บอกดอก
หกสองแปดเอาบ่เกี่ยวกับข่อยเด้อและนี่พระพระอาจารย์ อันนี้เงินอีพ่อเด้นี่ เงินเธอหนึ่งพันเงินอีพ่อหนึ่งร้อย <laughs> ป่ะเข้าป่ะทำหน้าที่ของเรา
ถ้าพี่หวานพาเราไปทำหน้าที่ของเรา
ขึ้นห้าน หืม กินอะไรเราเธอระถึงได้งามแสนงาม งามล้ำเกินใคร บาดคือผ่าเข้ามาผูกข้อบันสอสอแท้ เอาเงี้ยครับปะลูก ว่าลูกสาวขึ้นห้านเลยพี่น้อง จ้าสวัสดีคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฉันถามหาอยู่หั่นว่าพ่อยุทธอยู่ทางใด
เออ สอดออกมาหาลูกสาวทั้งพี่
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นเทิงเวทีก่อนพี่น้องครับเสกซาวก่อน เออมี blocking ไหมครูหรือเสร็จแล้ว ขึ้นห้านขึ้นเวทีก่อนพี่น้องครับ ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว พี่น้องก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว พี่น้องทยอยเข้ามาแล้วครับ พี่น้องครับ เซ็กซาวเซ็กซาวดนตรี เดี๋ยวขึ้นมาก็วุ้งหญิงพี่น้องเดี๋ยววุ้งหญิงตามมา นักดนตรีคอยกินข้าวอยู่แล้วท่านนี่ขึ้นมาสนทางเครื่องเป่าครับ ส่วนทางนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนพี่น้องหน้าเวทีกับมาหลายครับพี่น้องทั้งบันไผ่น้องสองห้อง อู้หน้าประตูอึ้งตึงเลยพี่น้องครับ อ่ะคลิปนี้ไว้สมิธสักก้อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง